สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในวันนี้เราจะมาดูชีวิตของอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้ ชื่อว่าเดวิดเบรนาร์ด เป็นชายหนุ่มที่ร่างกายอ่อนแอครับป่วยด้วยวัณโรคและมีภาวะซึมเศร้าง่าย ท่านปรารถนาที่จะไปเป็นผู้รับใช้พระเจ้าประกาศกับนิคมของชาวเผ่าอินเดียนแดงในอเมริกา แต่การเดินทางไปประกาศครั้งแรกของท่านนั้น ท่านก็ได้ไปยังชนเผ่าหนึ่งในรัฐแมสซาชูเซตส์ ซึ่งเต็มไปด้วยอันตราย และท่านไม่รู้ตัวว่าท่านถูกติดตามทุกการเคลื่อนไหวโดยพวกนักรบเผ่าอินเดียนแดงที่ตั้งใจจะฆ่าท่าน แต่เมื่อพวกเขายกธนูขึ้นพวกเขาก็เห็นงูเห่า ปีแก้ว ซึ่งเลื้อยอยู่ข้างๆเขา ยกหัวขึ้นแผ่แม่เบี้ยเตรียมที่จะกัดท่านแต่ทันใดนั้นงูนั้นก็คลายตัวและเลื้อยไป นักรบเผ่าอินเดียนแดงเหล่านั้นจึงมองเห็นว่าการรอดของเดวิดเบรนนาร์ดนั้นเป็นการอัศจรรย์ และพวกเขาก็ถือว่า ท่านเดวิดเบรนนาร์ดนั้น มีวิญญาณของผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเองแต่ทว่าเหตุการณ์นี้นะครับไม่ได้นำไปสู่ ผลของการประกาศที่เกิดผลอย่างต่อเนื่องเลยและงานพันธกิจของท่านเดวิดเบรนาร์ดในปีค.ศ. 1743 เกิดผลน้อย ความหดหู่ซึมเศร้าของท่านก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ท่านบันทึกไว้อยู่ในไดอารี่ที่มีชื่อเสียงมากๆครับมีชื่อเสียงของไดอารี่ที่ท่านบันทึกไว้ทุกวันนั้นส่งผลต่อผู้คนอีกมากมายในสมัยต่อมาซึ่งอีกสักครู่ พวกเราก็จะได้ยิน ได้ฟังข้อเขียนของไดอารี่ของท่านเดวิดเบรนาร์ดในขณะที่การประกาศของท่าน ดูเหมือนไม่เกิดผลแต่เกิดผลน้อย ท่านเขียนครับว่า ผมเหนื่อยมากจากการเดินทางในที่ซึ่งผมต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างมาก อยู่ในที่โล่งและมักเปียกปอนด้วยเพราะตกไปในแม่น้ำ และก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น จนถึงปีถัดไปครับ ปีถัดไปเมื่อเริ่มต้นปีในวันที่3มกราคมค.ศ. 1745 ท่านเดวิดเบรนาร์ดนั้นใช้เวลาทั้งวันสำหรับการอดอาหารและอธิษฐาน วิงวอนขอการเทลงมาซึ่งฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ และท่านอ้างพระสัญญาในพระธรรมยอห์นบทที่7ที่กล่าวว่า ผู้ที่วางใจในเราแม่น้ำ ที่มีน้ำธำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในผู้นั้น พี่น้องครับ ผมอยากจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ให้พวกเราฟัง ในวันสุดท้ายของงานเทศกาลซึ่งเป็นวันใหญ่นั้น พระเยซูทรงยืนและประกาศว่า ถ้าผู้ใดกระหาย ผู้นั้นจงมาหาเราและดื่ม ผู้ที่วางใจในเราตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า แม่น้ำที่มีน้ำธำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในผู้นั้น สิ่งที่พระเยซูตรัสนั้นหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นเองการวิงวอนขอการเทลงมาซึ่งฤทธิเดชของพระวิญญาณ ที่ท่านเดวิดเบรนาร์ดนั้นขอ และท่านก็ไม่เพียงแต่ขอนะครับท่านก็ยังศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ในยอห์นบทที่7อย่างลึกซึ้งและท่านก็เทศนา ซ้ำๆหลายหลายตอนทีเดียว จากพระธรรมยอห์นบทที่7นั่นเองแต่ขอบคุณพระเจ้าครับ ปีถัดมา เป็นปีที่เกิดผลมากที่สุดในการรับใช้ของท่าน เพราะเหตุที่ว่าล่ามแปลภาษาจากภาษาอังกฤษ มาเป็นภาษาชนเผ่า ชื่อทัตธมิ ล่ามของท่านคนนี้ที่ชื่อว่าทัตธมิเนี่ย เป็นคนที่แอลกอฮอลิกครับติดสุราเรื้อรัง ได้รับเชื่อพระเจ้าครับเชื่อพระเยซูครับการเชื่อของล่ามทัตธมินี้ นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ชีวิตของทัตธมิเอง และนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่การรับใช้ของเดวิดเบรนาร์ดด้วย การแปลคำเทศนา จากภาษาอังกฤษไปเป็นภาษาพื้นเมืองชนเผ่านั้น ก็ทำให้ ชาวอินเดียนแดงหลายคนรับความรอดและมารับบัพติศมาพี่น้องครับวันที่3มกราคม1745ท่านเดวิดเบรนาร์ด ใช้เวลาอดอาหารอธิษฐานวิงวอนขอการเทลงมาซึ่งฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พอปี1746การเกิดผลมากที่สุด และปี1747เดวิดเบรนาร์ดนั้นเสียชีวิต ท่านเสียชีวิต ในขณะที่อายุ29ครับ29เองครับพี่น้อง และท่านเสียชีวิต ที่บ้านของใครครับ ที่ไหนครับท่านเสียชีวิตที่บ้านของท่านโจนาธานเอ็ดเวิร์ด ซึ่งต่อมาเป็นนักเทศ และนักปราชญ์ชื่อดัง และเป็นผู้ที่ มีอิทธิพลมากที่สุดในคริสตศาสนาในยุคของ Great Awakening ของอเมริกาครับ Great Awakening นั้นก็คือการตื่นตัวทางศาสนา และโจนาธานเอ็ดเวิร์ดได้อ่านไดอารี่ของเดวิดเบรนาร์ด และใช้ ไดอารี่นั้น สนับสนุนส่งเสริมและเทศนาเผยแพร่ข่าวประเสริฐและ เรียกคนให้มาเป็นมิชชันนารี พี่น้องครับไดอารี่ของเดวิดเบรนาร์ดนั้นกลายเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญมาก ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับมิชชันนารีรุ่นหลังๆในการเดินทางไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐทั่วโลกครับ และการเดินทางไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐในสถานที่ที่ห่างไกลเผชิญกับความท้าทายต่างๆและนี่คือชีวิตที่เป็นแบบอย่างของเดวิดเบรนาร์ด พี่น้องครับนอกจากนั้น เดวิดเบรนาร์ดนั้น ยังแสดงออกถึงความรักความเมตตา ที่ห่วงใยดวงวิญญาณของผู้คนมากมาย และการดูแลผู้ที่เขามีส่วนร่วมในการเผยแพร่และการทุ่มเทความรักที่มีต่อชนเผ่าพื้นเมืองอินเดียแดง ซึ่งทำให้เขาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับมิชชันนารีรุ่นต่อๆมา ไดอารี่ของเบรนาร์ดนั้นกลายเป็นหนึ่งในหนังสือคริสเตียนที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาตอนต้นครับ มีเรื่องต่างๆเช่นข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ส่งข้าพระองค์ไปเถิด ส่งข้าพระองค์ไปยังสุดปลายแผ่นดินโลกส่งข้าพระองค์ไปยังที่รกร้างชนเผ่าที่ป่าเถื่อนในถิ่นทุรกันดาร ส่งข้าพระองค์ไปจากสิ่งที่เรียกว่าความสะดวกสบายบนโลกนี้ ส่งข้าพระองค์ไปแม้ต้องตาย ถ้าเป็นการรับใช้พระองค์เพื่อขยายอาณาจักรของพระองค์ และน่าสนใจติดตามมากๆนะครับ ก็คือว่าไดอารี่นั้น ส่งผลทำให้ วิลเลียมแครี และอโดนิรัมจัดสัน พี่น้องครับพี่น้องที่รู้จักประวัติศาสตร์ของคริสเตียนที่เข้ามาในสยามนั้นพี่น้องคงจะต้องคุ้นเคยกับชื่อของคนคนนี้ครับอโดนิรัมจัดสันพี่น้องคุ้นเคยไหมครับแท้จริงแล้วท่านอโดนิรัมจัดสันนั้นเป็นมิชชันนารีที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่คริสตศาสนาเข้าไปในประเทศเมียนมานะครับ ท่านเป็นผู้นำข่าวประเสริฐมาถึงพม่าหรือเมียนมาและเริ่มต้นการทำงานมิชชันนารีในปี 1813 ครับ โดยท่านเองนั้นมีบทบาทสำคัญในการแปลพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษเป็นภาษาเมียนมาซึ่งช่วยให้การเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในพม่านั้นเติบโตขึ้น พี่น้องครับนอกจากพม่าแล้วนะครับ ท่านอโดนิรัมจัดสัน ท่านนำข่าวประเสริฐ มาเผยแพร่ในประเทศไทยเป็นท่านแรกด้วยท่านอโดนิรัมจัดสันนั้นมาถึงประเทศไทย ในปี 1833 โดยเริ่มต้นจากการทำงานในพม่าซึ่งก่อนหน้านี้ได้สร้างอิทธิพลในพม่าและได้แปลพระคัมภีร์เป็นภาษาพม่า ในปี 1833 นั้นท่านได้เดินทางจากพม่าเข้ามาที่กรุงเทพ ในสมัยนั้นนะครับประเทศไทยมีชื่อว่าสยาม ท่านเริ่มต้นการเผยแพร่ข่าวประเสริฐในประเทศไทย แต่อย่างนั้นก็ตามครับ การทำงานรับใช้ของท่านในประเทศไทยนั้นไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรในตอนแรก เนื่องจากการต่อต้านจากรัฐบาลสยามในขณะนั้นเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงล่าอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตกครับพี่น้องครับเราจะเห็นนะครับว่า บุคคลที่พระเจ้าใช้ พระองค์ทรงกำหนดวาระชีวิตของท่านแม้ว่าท่านจะจากไปอยู่กับพระเจ้าเมื่ออายุ 29 แต่ว่าสิ่งต่างที่ท่านทำ พระเจ้าได้ให้เกิดผล แม้ว่าท่านจะไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อหนังของท่านเองแต่ชีวิตของท่านนั้น ก็ส่งผลกับนักประกาศผู้ยิ่งใหญ่หลายหลายท่านในยุคต่อๆมาคริสตจักรในประเทศไทยของเรานะครับ ก็สมควรที่จะต้องยกย่องและรู้จักกับเดวิดเบรนาร์ด ซึ่งเป็นชายหนุ่มที่อ่อนแอ ป่วยด้วยวัณโรคและมีอาการซึมเศร้าก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ครับ ผมอยากจะขอให้ชีวิตของท่านเดวิดเบรนาร์ดนั้นซึ่งท่านได้เขียนบันทึกประจำวันไดอารี่ของตัวเอง ตั้งแต่การเผชิญกับความยากลำบากในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ ท่านยังต้องต่อสู้กับความเจ็บป่วยวัณโรคของท่าน ท่านเผชิญกับความท้าทายด้านจิตใจและจิตวิญญาณ ไปจนกระทั่งถึงการมีความสัมพันธ์กับผู้คนชนเผ่าพื้นเมืองอินเดียนแดง และสามารถแสดงความรักและความเอื้ออาทร ไดอารี่ของท่านนั้นมีความสำคัญในเรื่องของความมุ่งมั่นทางด้านจิตวิญญาณ ในเรื่องของการมีอิทธิพลต่อคนอื่นๆและสร้างแรงบันดาลใจให้กับมิชชันนารีในรุ่นหลังๆครับที่จะไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐตามที่ต่างๆทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย ท่าน ตั้งใจที่จะทำงานเพื่อพระเจ้าท่ามกลางการต่อสู้ด้านจิตวิญญาณและจิตใจการเผชิญหน้ากับความเจ็บป่วยแต่ท่านยังแสดงออกถึงความรักและเมตตาในไดอารี่ของท่านผมอยากจะยกตัวอย่าง6ข้อความในไดอารี่ของท่านนะครับเพื่อเป็นที่หนุนใจพี่น้อง ท่านเขียนอย่างนี้ครับว่า แม้ในเวลาที่ฉันรู้สึกท้อแท้ที่สุด ฉันยังคงรู้สึกถึงความรัก และความเมตตาของพระเจ้าในชีวิตของฉัน ฉันจะไม่ยอมแพ้ในการทำงานรับใช้เพื่อพระองค์ เพราะรู้ว่าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างฉันเสมอ แม้ในเวลาที่ฉันเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านยังแสดงความมุ่งมั่นในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐนะครับ ท่านเขียนอย่างนี้ ฉันรู้สึกว่าไม่ควรจะหยุด จนกว่าจะได้ทำภารกิจนี้สำเร็จ ฉันจะยังคงทำงานเพื่อพระเจ้า และพยายามช่วยให้คนเหล่านี้รู้จักพระเจ้า ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรก็ตาม ฉันจะไม่ถอยหลัง ท่านแสดงถึงการพึ่งพาพระเจ้าท่ามกลางความเจ็บปวดนะครับ ท่านเขียนอย่างนี้ครับ ท่ามกลางความเจ็บปวดที่ร่างกายของฉันต้องประสบ ฉันพบกับความสงบในพระเจ้าที่ทรงประทานกำลังใจและความหวังแก่ฉัน แม้เมื่อร่างกายของฉันอ่อนแอ แต่จิตใจของฉันยังคงเต็มไปด้วยความรัก และความเชื่อมั่นในพระองค์ ท่านเดวิดเบรนนาร์ดนั้นเรียนรู้จากการเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากนะครับ ท่านเขียนอย่างนี้ครับ ในช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกอ่อนแอและเหนื่อยล้าจากการทำงานที่ไม่มีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในทันทีทันใด ฉันได้เรียนรู้ว่าความยากลำบากเหล่านั้น ทำให้ฉันใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น พระเจ้าทรงใช้ความทุกข์เพื่อทำให้จิตใจของฉันแข็งแกร่งขึ้น และทำให้ฉันเรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระองค์มากขึ้น ท่านเดวิดเบรนาร์ดพูดถึงความสงบครับ ในช่วงเวลาที่ความวิตกกังวลเข้ามา และจิตใจของฉันเต็มไปด้วยความกังวล ฉันได้ค้นพบว่า ความสงบที่แท้จริงนั้นมาจากการวางใจพระเจ้า การทำใจให้สงบในพระองค์เป็นวิธีเดียวที่ฉันจะสามารถพบกับสันติสุขในชีวิตนี้ ท่านพูดถึงความรักที่มีต่อคนอื่นครับ ความรักของพระเจ้า ทำให้ฉันสามารถรักและเข้าใจผู้อื่นได้ แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในความมืดมิดของการไม่รู้จักพระเจ้า ฉันจะไม่ท้อถอย ในการนำพาพวกเขาไปสู่ความสว่างของพระเจ้า ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคใดๆก็ตาม พี่น้องครับข้อความเหล่านี้ในไดอารี่ของเดวิดเบรนนาร์ดนั้น สะท้อนถึงความเชื่อศรัทธาและความมุ่งมั่นในพระเจ้าแม้ว่าท่านเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากการต่อสู้ทางด้านจิตใจและร่างกาย และไดอารี่ของเดวิดเบรนนาร์ดนั้น ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้นำในรุ่นต่อๆมามากมายเหลือเกิน ผมจึงหวังว่า ข้อความต่างๆที่ท่านได้ยินได้ฟัง จากเสียงศิษยาภิบาลนี้ ซึ่งกล่าวถึงเดวิดเบรนาร์ด ชีวิตของท่านผู้กล้าหาญ ในความเชื่อความศรัทธาที่จาก ไปอยู่กับพระเจ้าด้วยอายุเพียง 29 ปีนั้น ส่งผลยิ่งใหญ่มาก ชีวิตของพี่น้องและผม จะส่งผล อะไรเพียงเศษเสี้ยวหนึ่ง ของท่านได้บ้างไหมครับ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า เมื่อชีวิตของ ผู้กล้าหาญ ในความศรัทธา ผู้กล้าหาญในการประกาศข่าวประเสริฐ ของเดวิดเบรนาร์ด ซึ่งเป็นบรรพชนแห่งความเชื่อของข้าพงหลาย และผู้ที่มีส่วน ในชีวิตของพวกข้าพงทั้งหลายในประเทศไทยนี้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้ข้าพงหลายได้เรียนรู้และถอดบทเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อที่ข้าพงหลายจะได้มีชีวิต แบบท่านต่อไป ในแบบของ พระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าได้ทรงเรียกท่านออกมารับใช้พระเจ้า และเรียกข้าพงศ์ทั้งหลายที่จะรับใช้พระเจ้าตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพงศ์ทั้งหลาย ข้าพงศ์หลายจึงปรารถนาที่จะถวายตัว ที่จะเป็น ผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐยืนหยัดอยู่ในความเชื่อความศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะดีใจมาก ที่พี่น้องจะส่งเสียงศิษยาภิบาลนี้ ให้กับคนอื่นๆที่ท่านรักและปรารถนาที่ให้เขาได้ยินได้ฟัง เรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรต่อไปครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ